กราบสวัสดีด้วยนะครับอยู่กับผมช่อง Max Puttipong นะฮะสำหรับคลิปในวันนี้เรามา พาทุกคนไปอัปเดตนะครับผม รถไฟความเร็วสูงนะครับผมในการก่อสร้างทางรถไฟความเร็วสูงนะฮะ กรุงเทพนครราชสีมานะครับผมในเฟสที่หนึ่งกันนะฮะ ตอนนี้เราอยู่บน เส้นทางสายอีสานและสายเหนืออยู่นะครับผมนะฮะ ช่วงนี้นะครับผมจะเป็นช่วงที่ทางนวนครนะครับผมเชียงรากน้อยนะฮะ แล้วก็บ้านโพแล้วก็ไปถึงอยุธยาเลยนะครับผม วันนี้นะครับผมก็อยู่ในช่วงกลางเดือนมิถุนาแหละ เราก็พยายามมาอัปเดตให้ฟังให้ดู กันนะครับผมในทุกๆเดือนนะครับผม ก็ข้อมูลล่าสุดนะครับผมผลงานสะสมของเดือนพฤษภาคมนะฮะในวันที่ ยี่สิบห้า ที่ผ่านมา ผลงานสะสมตอนนี้เนี่ยอยู่ที่อ่า สามสิบสามจุดสี่สองเปอร์เซ็นต์ นะครับผมผลงานทั้งหมดนะฮะทั้ง สิบสี่ สัญญานะครับ ก็ล่าช้าอยู่ที่ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะฮะตามเดิมเลยนะครับผม ในในช่วงนี้นะฮะจะเป็นช่วงที่ก่อนเข้าเชียงรากน้อยเนี่ยหรือช่วงนวนครนั่นเองในช่วงนี้นะครับผม เราจะเห็นว่ามีโรงปูน เชียงรากน้อยอยู่ซ้ายมือนะครับผมที่เป็นแท่งปูนเนี่ย ก็ได้มีการทำแนวราง รถไฟที่จะเข้าออกโรงปูนใหม่นะครับผม แล้วก็ทำก่อนนะฮะแล้วก็จะมีการเข้าหาพื้นที่ของทางเจ้าหน้าที่เขานะครับผมในการ วางแนวเสานะครับผมเพื่อที่จะเบี่ยงไปทางหน้า ศูนย์เชียงรากน้อยทางนู้นนะครับผมนะ ตามที่คลิปที่ทุกคนเห็นเลยนะฮะจะมีการขยับรางเข้ามานะครับผมแล้วก็เพิ่มรางใหม่เข้าไปนั่นเองนะครับ ในช่วงนี้นะครับผมระหว่าง ทางเชียงรากน้อยบางปะอินไปจนถึงบ้านโพเนี่ย ก็ดูจะไม่ได้มีปัญหาติดขัดเรื่องพื้นที่อะไรนะครับผมก็ การก่อสร้างก็คืบหน้าขึ้นเรื่อยๆนะครับผมอาจจะไม่ได้เร็วมากนะฮะแต่ก็ตามกำหนด เขาว่าจะแล้วเสร็จเนี่ยในปีเจ็ดสิบเอ็ดนะครับผม สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด หรือ สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง อะไรประมาณนี้นะฮะก็อันนั้นก็เป็นเรื่องของอนาคตนะครับผมขอให้มันแล้วเสร็จก่อนนะฮะ ในตอนนี้เนี่ย ในช่วงสัญญาที่จะเข้าถึงอยุธยา นะครับผมหรือจะมีการสร้างสถานีอยุธยาเนี่ย จากที่เป็นประเด็นกันมาเนี่ยถกเถียงกันมา จนป่านนี้นะครับผมก็ ยังไม่ได้ข้อสรุปที่ชัดเจนนะครับ แน่นอนว่า ทางการรถไฟไทยเนี่ยถ้าปีนี้หรือ ไปปลายปีเนี่ย ยังไม่สามารถที่จะแบบหาข้อสรุปหรือข้อยุติได้นะฮะ ทางการรถไฟก็จะสร้างทางผ่านไปก่อนนะครับผม ซึ่งเราก็จะเว้นอยุธยาไว้นะฮะ ค่อยมากลับมา อ่าถกกันใหม่นะครับผมแล้วก็หาจุดที่มันลงตัวนะครับ ว่าจะมีการถูกถอดออกจากมรดกโลก หรือไม่หรือจริงไหมนะครับในส่วนตรงนี้ก็ ต้องรอกันดูกันเนาะ ก็หลังจากนี้นะครับผมในตอนนี้เนี่ย ทาง หน่วยงานเขาก็กำลังส่งเรื่องไปกับ ให้ทางยูเนสโกเขา ประเมินนะครับผมให้เขาสรุปกันอีกทีนะฮะ ก็น่าจะกรกฎาสิงหานี้แน่ๆนะครับผมถ้า สร้างได้ก็คือจะสร้างนะครับผมเขาก็จะไม่ฟังเสียงของใครนะฮะแต่ถ้าสร้างไม่ได้ ก็ทางผ่านไปก่อนนะครับผมโดยจะไม่มีสถานีนั่นเอง ส่วนตัวทางเนี่ย ไม่ได้มีผลกระทบนะครับผมไม่ได้มีผลกระทบกับมรดกโลกเลยนะฮะ ที่เขากระทบเนี่ยน่าจะเป็นส่วนตัวของทาง สถานีนะครับผมเนื่องจากสถานีมีถึงสามชั้นแล้วก็มีความสูงนะครับผมค่อนข้างที่จะสูงเลย นะฮะ โดยการที่แบบออกแบบให้เข้ากับมรดกโลกนั่นเองนะฮะ แต่พอมาแบบที่สองเนี่ยเขาก็ปรับลดขนาดแบบลงมานะฮะ ซึ่ง ก็ ยังไม่เป็นที่พอใจนะครับผม ก็เลยต้องมาตรวจสอบกันใหม่อะไรประมาณนี้นะฮะ อ่าส่วนหลายคนเขาก็มองว่ามีคนที่มองว่าทำไม ไม่สร้าง ออกไปจากจุดเดิม นะฮะอย่างไปทางบ้านม้าหรือทางบ้านโพหรือทางพระแก้วอะไรนั่นก็ว่าไปนะฮะซึ่ง แน่นอนแล้วทางการรถไฟเขาชัดเจนนะฮะว่าจะสร้างทางรถไฟ แล้วก็สถานีเนี่ยในพื้นที่ของทางการรถไฟเดิมนั่นเองนะครับผม ส่วนประชาชนในชาวอยุธยา หลายๆคนเนี่ยเขาก็เห็นด้วยนะฮะ ในเรื่องที่จะแบบสร้างให้มีไปเถอะอะไรอย่างเงี้ย นะครับแล้วก็มีการยกเกี่ยวกับมรดกโลกที่อื่นนะฮะว่าทำไมที่อื่นเขายังสร้างได้อะไรอย่างนั้นอย่างนี้ อันนั้นเราก็ ไม่ทราบนะครับไม่ทราบสาเหตุเหมือนกัน ก็ไม่แน่ใจว่าเขามีมาก่อนหรือ ยูเนสโกมาทีหลังอันนั้นก็ ไปตรวจสอบกันนะครับอันนี้ก็ไม่รู้ส่วนเรื่องการมุดใต้ดินสามารถทำได้ไหม มันมันก็ทำได้นะ ทำได้นะครับผม ส่วนเรื่องที่บอกว่ามีผลกระทบกับน้ำท่วมเนี่ย ก็ถามว่า นอกจากปีห้าสี่แล้วเนี่ย มันก็ไม่เห็นเลยนะฮะหลังจากนั้นมาก็ไม่มีหรือก่อนหน้านี้มีอันนี้เราก็ไม่ทราบนะฮะไม่ทราบข้อมูลที่มันชัดเจน แต่ถามว่าสร้างได้ไหมมันทำได้ แต่งบมหาศาลเลยนะฮะงบมันจะแบบ ไม่ใช่แค่หมื่นพันกว่าล้านนะมันจะมากกว่านั้น และถ้าเกิดว่าขุดลงไปแล้วเนี่ย ไปเจอโบราณสถานอย่างนั้นอย่างนี้อีกอะ มันไม่ใช่จะโดนระงับอีกเหรอ มันก็คือจะแบบว่าอยุธยาเนี่ย เลี่ยงได้ก็ไม่อยากให้มันขุดหรอกก็ อยู่ข้างบนนี้แหละนะครับผม ไม่งั้นมันก็จะบานปลายไป ผมคิดว่ามันจะไม่จบ ก็ สรุปสุดท้ายเนี่ยทางผ่านได้ก็จะดีนะฮะโอ้ โม้มาตั้งนานคุยมาตั้งนานนะครับ จริงๆแล้วก็อัดอั้นเนี่ยนะเนาะ ไม่จบไม่สิ้นสักทีนะฮะอ่ะเรามาอยู่ในเนื้อหาในคลิปกันดีกว่าเนาะ ตอนนี้เนี่ยรถไฟกำลังจะวิ่งผ่านในส่วนของทางคลองพุทรานะครับผม ซึ่งแน่นอนว่าก็มีการวางคานกันแล้ว นะฮะ ส่วนทางตอม่อเนี่ยก็เสร็จแล้วนะฮะ ต่อจากทางคลองพุทราไปเนี่ยก็จะเป็นทางช่วงของทางบางปะอิน ซึ่งทางบางปะอินเนี่ยก็มี ลงพื้นที่เคลียร์พื้นที่ขยับเข้ามาหาทางของคลองพุทราเยอะมากแล้วก็ ทางเสาตอม่อเนี่ยก็ได้ผุดขึ้นมาเนี่ยเยอะเหมือนกัน นะฮะเดี๋ยวทุกคนจะได้เห็นนะครับว่า คืบหน้าเหมือนกันนะขุดขึ้นมาเยอะมาก ก็ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนการ วางคานนะครับผมซึ่งการประกอบคานนี่แหละ เราจะมีการช้าในช่วงนี้ นะครับผมถ้าเกิดว่าสมมตินะสมมติถ้ามีการเพิ่ม อ่าตัวที่จะวางคานเนี่ยสัก สองสาม ตัวเนี่ยรับรอง เร็วแน่นอนเพราะว่ามันต้องเชื่อมเข้าหากันเนาะ อ่า ก็เป็นกำลังใจให้กับทีมก่อสร้างนะครับผมอันนี้สุดช่วงของทางของพุทรานะฮะที่ทุกคนเห็นก็จะมีการเข้าพื้นที่เรื่อยๆนะครับผมก่อนที่จะแบบเปลี่ยนฝั่งมาทาง อ่า บางปะอินนะครับผมเพราะว่าในช่วงนี้จะเป็นช่วงโค้งของทางรถไฟนะครับ ก็เดี๋ยวช่วงต่อจากนี้นะครับจะให้ทุกคน ชมคลิปกันแบบสดๆเลยนะฮะแล้วก็บรรยากาศจริงๆนะครับ ที่บางปะอิน บ้านโพแล้วก็อยุธยานะฮะ ส่วนก็เรื่องอื่นๆก็ค่อยว่ากันทีหลังนะฮะอันนี้เราก็ดูอยู่กับปัจจุบันนะครับผมว่า มันเป็นยังไงไปถึงไหนนะฮะ หลายคนก็มองว่าล่าช้าเราก็ต้องยอมรับนะครับว่า เพิ่งได้ลงมือสร้างกันจริงๆเนี่ย ปีสองปีที่ผ่านมานี่เองนะครับผม ที่ได้มีการแบบ ทำกันจริงๆนะฮะ ก่อนหน้านั้นก็ติดปัญหาหลายสิ่งหลายอย่างต้องแก้แบบแผนกันใหม่ไหนจะติดปัญหาโควิดตั้งหลายปีนะฮะ ก็ ล่าช้ากันไปนะฮะยอมรับกันไป
สัมภาระของท่านโปรดนำลงจากขบวนรถให้ครบถ้วนถูกต้องครับ ขบวนรถเข้าเทียบชานชาลาที่หนึ่งเป็นขบวนรถธรรมดาเที่ยวขึ้นสายตะวันออกเฉียงเหนือขบวนที่สองสามสามรับส่งผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพปลายทางสถานีสุรินทร์ ท่านที่มีตั๋วโดยสารในขบวนรถเที่ยวนี้โปรดขึ้นขบวนรถจากสถานที่นั่งให้เป็นที่เรียบร้อยครับ ขบวนรถสองสามสามออกจากสถานีบางปะอินไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีอยุธยาเป็นสถานีต่อไปครับ ที่นี่สถานีบางปะอินขอบคุณครับ
โปรดทราบที่นี่สถานีอยุธยา ก่อนจะลงจากขบวนรถ โปรดตรวจดูสิ่งของและสัมภาระของท่านให้ถูกต้องครบถ้วน การรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณ ท่านผู้โดยสาร